สวัสดีครับนะวันนี้มาเจอกับผมนะครับผมตอบภูริพัฒน์นะครับ แล้วก็ 3dTradex นะฮะวันนี้นะฮะเราจะมาคุยกันนะครับเป็น ep.2 ในแง่ของวิธีการนะครับวิธีการเลือกเครื่องปริ้นสามมิติที่เป็นแบบ วัสดุปริ้นเป็นพลาสติกนะครับ พี แอล เอ หรือ เอ บี เอส ประมาณนี้นะครับนะวันนี้จะเป็น ep.2 ซึ่งจะเป็นต่อเนื่องนะเป็นภาคต่อจาก ep.1 นะครับ ถ้าใครนะครับเอ่อไม่ได้ดู ep.1 นะครับก็สามารถที่จะกลับย้อนไปดูได้นะครับในเพจของ 3dTradex ได้นะครับ นะซึ่งวันนี้นะครับเราจะคุยกันในแง่ของวิธีการนะครับ การปริ้นงานนะครับ ซึ่งเป็นวัสดุที่เป็น เอ บี เอส วันนี้นะครับ สำหรับการปริ้น เอ บี เอส ก็จะมีเทคนิคนะครับ จะต้องมีเทคนิคเล็กน้อยนะครับ ในการที่จะปริ้นให้ชิ้นงานออกมาได้เอ่อ success แล้วก็เป็นชิ้นงานที่นะครับสมบูรณ์แบบเกมฮะสวยงามด้วยนะครับ วันนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการนะครับ เครื่องปริ้นสามมิติที่ต้องการปริ้นแบบ เอ บี เอส นะครับ แนะนำว่าจะต้องมีเทคนิคนี้นะครับ หรือว่าเครื่องปริ้นจะต้องมี สามารถนะครับ ปรับจูนในแง่ของตัวไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิของตัวหัวปริ้นนะครับ แล้วก็อุณหภูมิของตัว print base หรือตัวถาดปริ้นนะครับนะเพื่อหล่อเลี้ยงตัว เอ บี เอส นะครับ โอเคนะ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมารู้จักคำว่า เอ บี เอส กับ พี แอล เอ ก่อนนะครับ เอ่อเส้นพลาสติกนะครับนะหรือ filament นะครับที่ใช้สำหรับปริ้นนะสำหรับเครื่องปริ้นที่เป็นแบบ เอฟ ดี เอ็ม นะ วันนี้นะครับเส้นพลาสติกนะครับจะมีอยู่สองแบบนะครับหลักๆที่เราใช้นะครับก็มี พี แอล เอ กับ เอ บี เอส นะครับนะซึ่งวันนี้ครับ ตัว เอ บี เอส นะ จะมีเขาเรียกว่าอะไรครับ จะมีความแข็งแรงกว่านะครับ แล้วก็ทนอุณหภูมิได้ได้ดีกว่าหลังจากที่ปริ้นเสร็จนะครับนะยกอย่างอย่างรูปนะครับ ตามตัวอย่างภาพคือ เอ บี เอส นะครับจะสามารถทนได้ถึง หนึ่งร้อยห้า องศานะครับ แต่ถ้าเป็น พี แอล เอ จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ องศาประมาณนี้นะครับ นะสำหรับใครนะครับที่ต้องการชิ้นงานที่มีความแข็งแรงนะครับ ต้องการชิ้นงานที่ต้อง มีความแข็งแรงนะครับ ทนต่ออุณหภูมิข้างนอกได้นะฮะนะครับ ก็ต้องปริ้นที่เป็นแบบ เอ บี เอส นะครับนะฮะหรือ part ต่างๆนะครับ อะไรต่างๆนะครับ เอ่อที่ต้องการไปใช้งานจริงเลยนะครับ ก็ต้องใช้ตัว เอ่อเส้นพลาสติกที่เป็นแบบ เอ บี เอส โอเคไหมฮะนะครับทีนี้วันนี้ในในแง่ของการปริ้นนะครับ จะต้องมีขั้นตอนในการ เตรียมนะครับยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันโอเคไหมฮะ นะครับในแง่ของการปริ้นนะครับสำหรับ เอ บี เอส นะบอกเลยนะว่า เอ บี เอส นะครับจะต้องใช้อุณหภูมิสูงในการปริ้นนะครับ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ องศานะครับ วันนี้ครับตัวหัวปริ้นของเรานะครับ จะต้อง เอ่อสำหรับเครื่องปริ้นนะครับ สาม ดี ของเรานะครับ จะต้องมี การปรับอุณหภูมิได้นะครับ ในแง่ของหัวปริ้นนะครับ จะต้องปรับได้นะนี่คือสำคัญมากนะครับ ถ้าสมมติว่าเราต้องการปริ้น เอ บี เอส โอเคไหมฮะ นะครับ แล้วก็สำคัญอย่างที่ผมบอกนะฮะในแง่ของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะครับ Print base นะครับ ก็จะต้องมีการปรับอุณหภูมิได้ด้วยโอเคไหมฮะซึ่งวันนี้นะครับ ก็จะมีการตั้งค่าของตัวหัวปริ้นนะครับ แล้วก็ตัว print base ด้วยนะครับ หรือถาดปริ้นนะครับ จะต้องมีความร้อนนะครับที่เหมาะสมในแง่ของการปริ้นนะครับ วันนี้นะครับที่ผมทำ ep.2 ขึ้นมาจะเป็นเรื่องของนะครับ วิธีการนะครับที่จะปริ้น เอ บี เอส นะครับ เครื่องที่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรครับสำหรับวิธีการปริ้นนะครับ เอ บี เอส นะครับนะวันนี้นะครับ ถ้าเราจะปริ้นนะครับ วัสดุที่เป็น เอ บี เอส เครื่องปริ้นของเราเนี่ยนะครับ จะต้องรับรองรับนะฮะจะต้องรองรับการปริ้น เอ บี เอส ได้ด้วยนะครับ เพราะการปริ้น เอ บี เอส จะต้องมีอย่างที่ผมบอกคือ print base จะต้องปรับอุณหภูมิได้ด้วยโอเคไหมนะครับอ่าและสำคัญคือวันนี้นะฮะในการปริ้นนะครับจะต้องมีตัว cover นะครับ คอยปิดมาไม่ให้อุณหภูมิข้างนอกเข้ามานะครับนะเพื่อป้องกันในแง่ของตัว เอ บี เอส นะครับแห้งเร็วเกินไปหรือเย็นเร็วเกินไปโอเคไหมครับสำคัญนะอีกอย่างหนึ่งครับในแง่ของการปริ้นนะครับ แนะนำนะว่าจะต้องใช้เทปนะอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ จะมีเทปนะในการที่จะป้องกันนะครับในแง่ของชิ้นงานติดกับตัวถาดปริ้นมากเกินไปนะครับ แกะออกยากแตกหักได้นะครับนี้เนาะนะตัวเทปนะเทปสีฟ้าเมื่อกี้นะครับเนาะสำหรับเทคนิคในแง่ของการเปลี่ยน G code นะครับต่างๆเนี่ยนะครับสามารถสอบถามมาที่ 3dTradex ได้นะครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับที่จะคอยตอบให้นะไม่ต้องกังวลนะว่าจะต้องมีการแปลงโค้ดแก้ไขโค้ดนะอย่างนี้โอเคไหมนะครับและนี้คือจะเป็นขั้นตอนในแง่ของการเปลี่ยนค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว print head นะครับ ตัวหัว print นะครับ แล้วก็ตัว print base นะครับ ตัวถาดปริ้นนะครับนะให้ได้เขาเรียกว่าอะไร factor นะครับ หรือว่าตัวปัจจัยต่างๆ ให้มันเหมาะสมในแง่ของการปริ้นแบบ เอ บี เอส นะครับ การปริ้น เอ บี เอส นะเป็นต้องมีเทคนิคนะสำคัญเขาเรียกว่าต้องมีเทคนิคนิดนึงในแง่ของการปริ้นเพื่อให้ได้งานที่เอ่อนะครับ ได้ชิ้นงานออกมานะครับ success แล้วก็สวยงามนะฮะใช้งานได้แข็งแรงโอเคไหมฮะนี่คือสิ่งที่จะต้องมีสำหรับคนที่อยากจะปริ้น เอ บี เอส นะครับนะสำคัญนะวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มองหากำลังมองหาตัวเครื่องปริ้นสามมิตินะครับ ที่เป็นแบบพลาสติกนะครับ หรือเป็นแบบ เอฟ ดี เอ็ม นะวันนี้นะครับสิ่งที่จะต้องมีนะฮะอีก factor หนึ่งที่ผมบอกไปเอ่อเขาเรียกเพิ่มเติมจาก ep.1 นะครับ ใน ep.2 เนี่ยผมแนะนำคือจะต้องนะสามารถปริ้น เอ บี เอส ได้ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ในแง่ของการปริ้น เอ บี เอส นะครับ จะมีการปรับแต่งค่าในแง่ของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ print head นะครับ ที่เป็นอุณหภูมิของ print head แล้วก็ print base แล้วก็เรื่องของ speed การปริ้นต่างๆ ของตัวเอ่อเขาเรียกว่า speed การปริ้นของหัวหัวพิมพ์โอเคไหมนะครับอย่างนี้เนาะนะครับ นี่คือเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับนะครับ แล้วก็สำหรับสำหรับใครนะครับที่นะฮะ อยากจะ ทราบข้อมูลเพิ่มเติมในแง่ของการเลือกนะครับ ในแง่ของการปริ้นแบบ เอ บี เอส นะครับ การปริ้นวัสดุ เอ บี เอส นะครับ ก็สามารถสอบถามมาที่ 3dTradex ได้ นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจตัว เจ้าเครื่อง Snap Maker นะครับ ที่ เขาเรียกว่าอะไรครับ สามารถปริ้น เอ บี เอส ได้ออกมาอย่างสวยงามตาม ตัวอย่างที่เราเห็นนะฮะนะครับ ก็สามารถติดต่อที่ 3dTradex ได้นะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับ ในเดือนนี้นะครับ จะมีโปรโมชั่นลด สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เกมครับ ติดต่อเข้ามาที่ 3dTradex ได้นะครับ โอเค วันนี้สวัสดีครับ